รถที่พังไปแล้วสามารถนำไปผสมได้หรือไม่ พอผสมแล้วจะได้รถ Legend ไหม และจะมีวิธีการประหยัดค่าซ่อมรถได้ยังไงบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ สำหรับรถที่พังไปแล้วนะครับ ก็เราสามารถนำกลับมาผสมหรือซ่อมเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องว่าเฮ้ยรถพังแล้วต้องรีบซ่อมรีบผสมอย่างนี้ไม่จำเป็นนะครับ ก็วิธีการจะประหยัดค่าซ่อมมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือให้คุณผสมหรือซ่อมนะครับ ตอนที่คุณกำลังจะเล่นแล้วนะครับ ตัวอย่างของผมเนี่ยก็ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับสองคันนะครับ คันหนึ่งเนี่ยพังเสร็จปุ๊บผมเอามาผสมเลยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือรอจนวันที่จะเล่นนะครับ ค่อยเอามาผสมครับ ก็นี่คือก็คือตัวอย่างรถที่พังแล้วเอามาผสมนะครับ เราก็จะได้ค่าสถานะรถนะครับ กลับมาเต็มเหมือนเดิมครับ สังเกตที่วงสีเขียวๆนี่นะครับ ก็หลังจากที่เราผสมแล้วนะครับ ส่วนโอกาสในการผสมแล้วได้ก็ตามนี้เลยครับ โอกาสที่จะได้รถ Legendary เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถ Rare ยี่สิบ แล้วก็สำหรับใครที่โชคดีนะครับ นี่คือผู้โชคดีนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้ซุปเปอร์คาร์นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่ารถคุณจะพังแล้ว หรือยังไม่พังนะครับ พังมานานแล้ว หรือน้ำมันหมดหรืออะไรก็ตามนะครับ โอกาสที่จะผสมได้รถ Legend ก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันครับ ไม่เกี่ยวว่ารถพัง หรือว่าไม่พังครับ แต่เออ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องซุปเปอร์คาร์นี่ยังแอบสงสัยอยู่นะว่า สิบเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่า เพราะว่าเห็นคนได้ซุปเปอร์คาร์เยอะมากๆเลยนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามีตัวอย่างนะครับ การผสมรถที่พังแล้วให้ดูนะครับ ก็จากคลิปตัวอย่างเนี่ยผมเอารถที่มันมีค่า drift นะครับต่ำๆนะครับ เพราะว่ารถที่ค่า drift ต่ำๆเนี่ยเวลาเอาไปเล่นในโหมด พี วี ซี เนี่ยมันจะเล่นค่อนข้างยากกว่ารถที่มีค่า drift สูงนะครับ ก็นี่ครับเดี๋ยวเราจะผสมให้ดูนะครับ ก็รถที่ผสมออกมานะครับ จะได้เลเวลเท่ากับรถที่เลเวลสูงที่สุดนะครับ ก็อย่างเช่นว่าคันนี้นะครับที่เราไปผสมคือเลเวลสิบเก้านะครับ รถโพไซดอนคันนี้นะครับ ก็ชื่อนี้คุ้นกันเป็นอย่างดีนะครับ หมายถึงเทพเจ้าโพไซดอนนะ ไม่ใช่ไม่ใช่โพไซดอนแถวรัชดาอะไรนะครับ ไม่เคยไปนะครับ พอดีไปอ่านในพันทิปมาเฉยๆนะครับ ก็เลยรู้ครับ <laughs> ข้ามเรื่องนี้ไปครับนั้นเราก็จะเลือกรถที่มีค่า drift ต่ำที่สุดสองคันนะครับ ที่เอ่อมันเล่นโหมด พี วี พี ยากๆนะครับ เอามาผสมครับ ผสมทั้งทั้งที่มันพังๆนั่นแหละนะครับอ่าเดี๋ยวรออีกคันหนึ่งครับ วิธีการผสมก็คือเราก็เอาต้องเอาเลขรถนะครับ นั่นนะครับ เราก็จะได้รถ common สองคันมาผสมครับ เอ็กซ์ เอ็ม มามีการใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ Captcha ครับ เอ็กซ์ เอ็ม เอช ทู จี นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ พอส่งออกมาปึ้งเลยครับ โอ้โห คุณได้ Legendary นะครับ ดีใจด้วยนะครับ ก็พอได้ออกมาแล้วนะครับ เราก็กดเคลมครับ นี่ครับ รถมันก็จะขึ้นมานะครับ สำหรับใครที่ผสมใหม่นะครับ ก็จะต้องกด Register นะครับ เพื่อเอาทะเบียนรถนะครับ นะครับ เพื่อเอาทะเบียนรถนะครับ อ่า อันนี้ อ๋อ อันนี้จะมาดูว่ารถ เอ่อ มันมีกี่คันแล้วนะครับ เลขทะเบียนมันจะประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ จากคำนวณก็น่าจะประมาณเลข เอ เจ็ด นะครับ เอาออกมา เอ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ที่กลับไปดูเมื่อกี้เพื่ออยากได้เลขทะเบียนสวยไง <laughs> เผื่อจะได้เบอร์ตองที่โพไซดอน ข้ามเรื่องนี้ไปกันเถอะครับ ก็นี่นะครับ เราก็จะเห็นว่านะครับ ค่าสถานะมันก็จะเต็มแล้วก็เลเวลที่ได้นะครับ ก็จะได้ สิบเก้า และที่สำคัญนะครับ ค่า drift นะครับ จาก สี่สิบ ห้าสิบ เมื่อกี้ครับ พอรวมออกมาได้ค่า drift แปดสิบ นะครับ ก็ค่า drift แปดสิบ นี่กำลังดีเลยนะครับ สำหรับการเล่นนะครับ และส่วนใครนะครับที่กำลังลังเลว่า เอ๊ะ ฉันจะซ่อมรถต่อหรือว่าจะผสมดีนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่เลย <laughs> ก็นึกว่าดูมานึกว่าจะได้คำตอบนะครับ ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ดวงนะครับ เพราะว่าจากการคำนวณทั้งหมดมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถซุปเปอร์คาร์ รถ rare หรือว่ารถ Legendary นะครับ โอกาสที่จะได้กำไรหรือคุ้มมากที่สุดนะครับ คุณจะต้องผสมให้ได้รถ Legendary เท่านั้นนะครับ เพราะว่าต่อให้คุณผสมได้รถ rare เนี่ยคำนวณออกมาคร่าวๆ แล้วก็ยังถือว่าจะเรียกว่าขาดทุนได้ไหมก็อยากใช้คำว่าขาดทุนนิดนึงก็ได้นะครับ นิดนึงครับ แต่ว่าถ้าผสมได้รถซุปเปอร์คาร์นี่เลยบอกว่าโอ้โหยับครับ รอบการวิ่งต่อวันนี่หายไปหลายรอบเลยนะครับ ก็อันนี้บอกไม่ได้ครับ แล้วแล้วแต่ดวงนะครับ ก็ก่อนจะผสมก็นะครับ รีบไปบนบานศาลกล่าวอะไรก็แล้วแต่ <laughs> อ่าไปบนเทพเจ้าโพไซดอนก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องการผสมเนี่ยก็แล้วแต่ดวงเลยครับผม และสำหรับใครนะครับที่คิดว่าเอ้ยตัวเราเองเนี่ยไม่มีดวงในเรื่องของการเล่นเกมอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ก็เออฉันไม่อยากผสมเลยอ่ะ ฉันกลัวได้รถซุปเปอร์คาร์อะไรอย่างเงี้ย ฉันขอซ่อมต่อไปดีกว่า เพราะคำนวณออกมาแล้วนะครับว่าการได้รถ common เนี่ยสองคันนี้ก็ยังคุ้มกว่าได้รถซุปเปอร์คาร์แล้วก็รถ rare นะครับ ผมก็จะมีวิธีการแนะนำนะครับ การซ่อมอย่างไรให้ประหยัดค่าซ่อมมากที่สุดนะครับส่วนการซ่อมนะครับ เราจะยังไม่ซ่อมกันวันนี้นะครับ วันที่มันพังเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปวันพรุ่งนี้ครับ วันที่เราจะเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ค่อยซ่อมครับ เดี๋ยวเราวาร์ปไปวันพรุ่งนี้กันเลยครับผม และในส่วนของวิธีการประหยัดค่าซ่อมรถนะครับ นั่นก็คือเวลาที่รถเราพังแล้วเนี่ย อย่าเพิ่งกดซ่อมทันทีเลยนะครับ ให้ซ่อมตอนที่เราจะเล่นเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมกำลังจะเข้ามาเล่นแล้วนะครับ ถึงจะเข้ามากดซ่อมนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ คันนี้นะครับ อ่า Fix Car Info นี่ครับ ข้อมูลการซ่อมรถนะครับ หกสิบ car นะครับ Next Fix จริงๆก็คือวันที่เจ็ดนะครับ ก็คือรถผมเนี่ยพังตอนวันที่เจ็ดนะครับ เวลา สามทุ่มนะครับ แต่พอมาดูวันที่นะครับ วันนี้นะครับใน อ่า เนี่ยครับ ปฏิทินคุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับ ว่านี่คือวันที่แปดแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ยังปล่อยให้มันพังอยู่เลยนะครับ ก็ เอ่อ วิธีการก็ง่ายๆครับ ก็คือให้เราเติมน้ำมันปกติ ไปก่อนเลยนะครับ ก็ปกติเราก็จะเล่นเราก็จะเติมน้ำมันก่อนอยู่แล้วใช่ไหม พอเราเติมน้ำมันเข้าไปนะครับ เติมน้ำมันรถที่พังได้นะครับ น้ำมันก็จะขึ้น หกสิบ หกสิบ เนี่ยครับ อย่างที่เห็นนะครับ แต่ว่าพอเติมน้ำมันไปก็จะไม่สามารถเล่นได้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีปุ่มสีเทาๆนี้อยู่นะครับ ก็ในโหมด พี วี พี ก็เช่นกันนะครับ พอกดเข้ามานะครับ พอกด Play ปุ๊บ มันก็จะขึ้นข้อความว่า this car need to fix ก็คือว่า เอ่อ รถคันนี้คุณต้อง ต้องการการซ่อมบำรุงนะ อะไรประมาณนั้นครับ วิธีการนะครับ เราก็ อ่า กดซ่อมไปเลยครับ ซ่อมวันที่แปดนะครับ กดซ่อมปุ๊บนะครับ นั่นไงครับ พอซ่อมเสร็จนะครับ เราก็ไปลุยกันเลยนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่านะครับ เห็นไหมครับ last fix ก็คือการซ่อมครั้งล่าสุดก็คือวันที่แปด เราก็จะประหยัดค่าซ่อมรถไปอีกหนึ่งวันนะครับ ก็ปกติเราจะเสียแล้วก็ซ่อมเลยวันที่เจ็ดใช่ไหมครับ เราก็จะเสีย เอ่อ รอบซ่อมไปเฉยๆเนี่ยหนึ่งวัน ถ้าเราซ่อมวันที่เจ็ดนะครับ เอ่อ การซ่อมครั้งต่อไปของเราก็จะคือวันที่ยี่สิบสามนะครับ แต่ว่าพอเรามาซ่อมข้ามมาซ่อมวันที่แปดเลยปล่อยให้มันพังไปเลยหนึ่งวันนะครับ เราก็จะเพิ่มได้อีกหนึ่งวัน แต่วันที่เจ็ดเราต้องเล่นก่อนนะ เราต้องเล่นก่อนที่มันจะเสียนะครับ ก่อนจะเรา มันจะมีเวลาบอกอยู่นะครับ ว่ามันจะเสียกี่โมงนะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับ เสียตอน เอ่อ สี่โมงเย็นนะครับ ก็ในวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ย เราก็ต้องมาเล่นก่อน สี่โมงเย็นนะครับ ซึ่งเราก็เล่น สี่โมงเย็นอยู่แล้ว เพราะว่าผมเติมน้ำมันช่วงเช้านะครับ ประมาณ เอ่อ เจ็ดโมงเช้านะครับ นะครับ พอเติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ เอ่อ ไปลุยกันเลยครับ ไปเลย
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
เออ แต่ถ้าใครนะครับขี้เกียจ เอ่อ มานั่ง เขาเรียกว่าอะไรนะ ขี้เกียจมานั่งนับเวลา เอ๊ะ มันจะเสร็จกี่โมงนะครับ ให้คุณซ่อมพร้อมกันทุกคันไปเลยครับ นี่ครับ กดซ่อมพร้อมกันทุกคันที่เสียนะครับ ไปเลยนะครับ ปั๊บ ของผมเสียสี่คันนะครับวันนี้ครับ อ้าว Too many require please try again later เอ่อ ช่วงนี้มีคนซ่อมเยอะนะครับ ให้คุณกดลองกดอีกครั้งครับ อ้าว อีก <laughs> เลเวลสิบหก โอเค ซ่อมเรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้ครับ และถ้าหากคุณผู้ชมนะครับ มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเกม Cryptocar นะครับ สามารถคอมเมนต์ถามคำถามนะครับ ไว้ในช่องคอมเมนต์ของ YouTube นี้ไว้ได้เลยนะครับ ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเป็นอย่างมากครับ แล้วก็พบกันใหม่นะครับ สำหรับ อี พี ต่อไปของ Cryptocar จะเป็นเรื่องอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พร้อมกับรถไถนา Legendary คันนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคนะครับว่าการเล่น Cryptocar ในโหมด พี วี ซี Mobile อย่างไรนะครับ ให้ได้ สิบ CCAR นะครับ หรือได้ที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับ ส่วนราคา CCAR นะครับ ณวันที่เราถ่ายทำอยู่ตอนนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบ บาทนะครับ ก็ หนึ่ง รอบนะครับ ถ้าได้ที่ หนึ่ง นะครับ เราก็จะได้ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ต่อ หนึ่ง รอบนะครับ